ใช่ไหมเริ่มยังเริ่มยัง
เอาเลยไหมล่ะ เดี๋ยวรอให้ขึ้นเพลงขึ้นไปก่อน
เอาเลย เริ่มเลย
ขอบังคับ ได้ไหม
ลูกกดถูกไหมอะ
นางงามจะนางงามจะเป็นลมแล้ว
บอกเพลงนามศักดิ์สิทธิ์นะยังสาธิตหนูสอน โบราณการก่อนมีกับนำมา ออกพุทธาภิเษกนะด้วยเอกมนตรา
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดลงมา
<laughs>
ห้า ห้า ห้าหกเจ็ดแปดลง หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพร้อมค่ะรีบพร้อมพร้อมรีบพร้อมพร้อมขึ้นมือขึ้นมือนับเอา วี อาร์ อินทนิลนี่แดนดินแห่งปากใต้ วี อาร์ อินทนิลนี่แดนดินแห่งปากใต้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้สามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดเชียร์ ทีมเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์อินทนิลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่สวัสดีค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ร้อยจังหวัด สีเขียว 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 ห้า ห้าหกเจ็ดแปดชื่อเสียงเรื่องลือ ใครมายามเก็บของเราเราเข้า และสีเขียวสีเขียวของเราเราเชิดชูเราสู้เพื่อนำเอาชัยมา เราสู้เพื่อนำเอาชัยมาหนึ่งสองสามสี่สีเขียวเราเด็ดเช่นนักรัวเราเด็ดแต่สีลูกโคเสียงเชียร์เรามาตายไหนตายนั้นไม่เคยหวั่นวิญญาณให้เราหนาจักกล้ามาประตู แม้ผู้ใดแม้ผู้ใดแม้ผู้ใดผู้ใดแม้ผู้ใด เลือดอินทนิล ที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง ที่ที่สร้างคนดีอยู่ที่ไหน ที่ที่รวมแหล่งความรู้อยู่ที่ไหน ที่นี่ไงสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มาสาธิต ห้าหกเจ็ดแปดไปเที่ยวกันไหม ห้าหกเจ็ดแปด
นครศรีเมืองโบราณ รวมกันสืบสานในสวยสมคงธรรม เพลงบอกนั่งตะลุงโดรา รวมกันรักษาขับโกลนโรงรำ ต่างศาสนาก็อยู่รวมกันได้เสน่ห์ปักใต้ไม่ให้ใครมาใกล้กล้ำนักศึกษารวมสืบทอดตำนาน นักศึกษารวมสืบทอดตำนานรวมใจประสาน การจัดการวัฒนธรรม รู้รักบ้านเกิดอย่าตาเลิดไปไกลไม่ต้องวังเวิร์ดไรบายบายทันที เรียนในบ้านเกิดละพัฒนาบ้านเราไม่ต้องอายใครเข้าของดีของ วัฒนธรรมของเรามาช่วยกันจัดการเรียนเพื่อสืบสานของบ้านเราเพ รู้รักบ้านเกิดอย่าตะเลิกไปไกลและไม่ต้องวังเวิร์ดไรบายบายทันทีเรียนในบ้านเกิดพัฒนาบ้านเราไม่ต้องอายใครเข้าของดีของเอกวัฒนธรรมของเรามาช่วยกันจัดการเรียนเพื่อสืบสานของบ้านเราเพ ปักใต้สุขสันหาเอกร้อยเพที่บ้านเรา ของเราต่อยอดสืบสาน การจัดการวัฒนธรรม
ห้าหกเจ็ดแปด กองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์อินทนิล ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ